สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เขาพาทุกคนมาเที่ยววัดพระธาตุจอมทองหลังเลิกเรียนพิเศษกันนะคะ ก็คือมันไม่ห่างจากที่เรียนพิเศษเขาแล้วก็ใกล้ด้วยนะคะ ก็เลยถือโอกาสพาทุกคนมาเที่ยวกัน วัดพระธาตุจอมทองนี้นะคะ อยู่ที่ตำบลบ้านต่อมอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาค่ะ ซึ่งอยู่บนเนินเขาทางทิศเหนือของวัดศรีคมคำนะคะ เป็นแลนด์มาร์คของพะเยาอีกที่หนึ่งเลยค่ะสำหรับใครที่มาจากทางหลวงนะคะ ก็เข้าทางหลวงหมายเลข1นะคะ มุ่งหน้ามาสู่อำเภอแม่ใจประมาณ 2 กิโลนะคะ ก็จะเยื้องกับท็อปพลาซ่ามานิดนึงค่ะ แล้วก็จะมีแยกซ้ายมือนะคะ ให้เราได้เข้ามาผ่านหอสมุดแห่งชาติ แล้วก็ตรงมาอีกนิดนึงวัดก็จะตั้งอยู่ทางขวาของถนนเลยค่ะ อันนี้น้ำกวานได้มีโอกาสเขียนโคมนะคะเดี๋ยวเราจะเอาโคมไป ลอย เฮ้ย ไม่ใช่ เราจะเอาโคมไปห้อยกันค่ะทุกคน ตรงข้ามของพระธาตุนะคะ เขาก็จะมีเป็นสกายวอล์กทางปูนเนาะที่เขาสร้างมาใหม่นะคะ ให้เราได้ไปเยี่ยมชมกันด้วยค่ะ ตอนนี้น้ำกวานมาช่วง เย็นนะคะ ซึ่งพระอาทิตย์ยังไม่ตกดินดียังมีแบบแสงแดดอยู่นะคะ ก็เลยภาพที่ได้อาจจะออกมาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ ช่วงหน้าหนาว ช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นพระอาทิตย์ตกดินอะไรแบบนี้ค่ะ ก็วิวเขาก็จะสวยมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ทางเดินนี้ก็จะมีโคมให้เราได้ซื้อมาห้อยกันด้วยค่ะ อันนี้นะคะน้ำกรก็ได้ไปเขียนโคมด้วยค่ะทุกคนนี้เลย นี่นะคะเป็นธรรมเนียมของคนพะเยาค่ะว่าเขียนโคมแล้วก็จะแบบได้ตามสิ่งที่เราหวังนะคะ อันนี้เขียนประยุกต์ใช้ของชาติตะวันตกด้วยนะคะ เป็นภาษาอังกฤษนะคะ Hope we be the best คือหวังว่าเราจะดีขึ้นค่ะ นี่เลย นี่ก็จะเป็นวิวทางเดินของ Skywalk นะคะ ทางช่วงที่เดินไปอะค่ะ อาจจะไม่สูงมากนะคะ แต่ว่าพอเดินไปถึงจุดสูงสุดอะค่ะทุกคนคือแบบสวยมากก็จะมีป้ายข้อแนะนำบอกด้วยนะคะต่างๆ นี่ค่ะเราใกล้ถึงจุดสูงสุดของ ยอด Skywalk แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าวิวเนี่ยจะสวยขนาดไหน พระธาตุจอมทองเนี่ยเป็นที่บรรจุพระเกศาธาตุของพระพุทธเจ้าด้วยนะคะ ซึ่งเป็นโบราณสำคัญของพะเยาเลยค่ะ ทาดา เราขึ้นมาอยู่จุดบนสุดของ Skywalk แล้วนะคะ ทุกคนที่ทุกคนเห็นเป็นทะเลสาบนี้นะคะ นั่นก็คือกวานพะเยานั่นเองค่ะ ทุกคนเราก็จะเห็นวิวทั่วสารทิศเลยนะคะ ของกวานพะเยาค่ะ สวยมากๆเลย ยิ่งถ้าพระอาทิตย์ตกดินนะคะ แสงกำลังสวยเลยค่ะทุกคน นี่ บนยอดนะคะก็จะมีเป็นปราสาทคล้ายๆ ปราสาทสีขาวค่ะทุกคนซึ่งออกแบบมาได้ดูดีมากเลยนะคะ แล้วก็เหมาะกับการถ่ายรูปมากๆเลยพะเยาเป็นทางผ่านสำหรับใครที่ว่างๆก็มาเยี่ยมชมกันได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย
If you love me.